นี้จะพาไปดูภาพความช่วยเหลือที่ไปถึงมือผู้ที่ประสบอุทกภัยทุกคนนะครับทุกๆด้านจริงๆนะครับแม้แต่กระทั่งเรื่องของสุขภาพอนามัยครับซึ่งล่าสุดนี่กองทัพมีการส่งชุดแพทย์เคลื่อนที่นะครับเข้าไปดูแลผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ทางภาคเหนือหลังจากน้ำลดครับคุณผู้ชม ชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ร่วมกันลงพื้นที่ในตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ คุณหมอแพทย์นะครับก็ไปช่วยดูแลให้บริการทางด้านการแพทย์ตรวจคัดกรองสุขภาพให้ผู้ประสบอุทกภัยนะครับรักษาโรคให้แก่ผู้ที่มีภาวะเจ็บป่วยรวม 234 รายส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมก็มาด้วยอาการปวดเมื่อยจากการยกของหนีน้ำท่วมเนี่ยแหละครับ แล้วก็ทำความสะอาดที่อยู่อาศัยหลังน้ำลดแล้วก็มีอาการผื่นคันจากการแช่น้ำพร้อมกับมอบยารักษาโรคให้ โอกาสนี้ก็ยังไปช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องของโรคฉี่หนูนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางลุยน้ำ ย่ำดินชื้นแฉะลงแช่น้ำก็อาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนควรจะรับประทานยาป้องกันโรคฉี่หนูด้วย ซึ่งอาการของโรคดังกล่าวนะครับมักจะมีอาการไข้ ปวดหัว ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียตาแดงตัวเหลืองตาเหลือง ปัสสาวะน้อยไอเป็นเลือดหายใจลำบากแล้วก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับดังนั้น คุณหมอฝากเตือนมาเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าพบว่ามีอาการเนี่ยนะครับให้รีบไปพบแพทย์ สำหรับอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านก็มีประชาชนที่ประสบอุทกภัยใน 10 ตำบล 74 หมู่บ้านครับ